ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันอังคารที่หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับช่วง บ่ายๆนะคะ อ่ะคลิปแนวทางนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเราจะลงแนวทาง ดับปักหลักให้นะคะ แล้วก็ อ่า สิบห้าชุดบนล่างนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่รอแนวทางเนาะก็เดี๋ยวเราจะลงให้ในคลิปนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าแนวทางที่เรานำมาเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูนั้นก็ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพราะว่าบางงวดมันก็มี มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็รับชมกันแล้วก็พิจารณากันเอาเองเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่าแนวทางดับปักหลักนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดแค่แนวทางเดียวนะคะ ก็คือดับสนิทบนล่างนะคะ ดับสนิทบนล่างหลุดไปเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูของงวด วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่าดับสิบบน สูตรที่หนึ่ง ดับห้า สูตรที่สอง ดับเจ็ด ดับหน่วยบน ดับสี่ ดับล่าง ดับทั้งสิบทั้งหน่วย สูตรหนึ่ง ดับหนึ่ง สูตรสอง ดับหก สูตรสาม ดับศูนย์ ดับสิบบนอมตะ ดับห้า ดับสนิทบนล่าง ดับห้านะคะ งวดนี้ดับสนิทบนล่างของเรานะคะ ดับที่ห้านะคะ อาจจะดับอยู่หรือไม่อยู่ก็ มารอลุ้นกันในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แนวทางเลขดับปักหลักที่เราลงให้ ถ้าชนกับ ตัวเด่นก็เลือกเด่นไปนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ดับสนิทบนล่างดับห้านะคะ แล้วเลขติดบนของเรางวดนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เลขติดบนน่ะเราให้ ห้าหกเจ็ดนะคะ ห้าหกเจ็ดอยู่ในเลขติดบนของเรา เอาตอนนี้ มาเจอ ดับสนิทบนล่างไปแล้วห้าถ้าห้าดับเอาอยู่นะคะ ข้างบนก็จะไม่มีห้ามาให้เห็นนะคะ เฉพาะฉะนั้นเลขติดบนของเราก็จะเหลือแค่หกกับเจ็ดเท่านั้น นะคะถ้าเกิดว่าห้ามันดับเอาอยู่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ ก็ เลือกเป็นตัวเด่นไว้ก่อนค่ะนะคะ ดับก็จริงแต่เราขอเลือกเป็นตัวเด่นไว้ก่อนนะคะตอนนี้นะคะ อ่าดูเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูสิบห้าชุด บนล่างนะคะ อ่าสิบห้าชุดบนล่างงวดที่ผ่านมานะคะก็ อ่าเข้าทั้ง หนึ่งสี่แล้วก็ สี่หกเลยนะคะ อ่าดูของงวดใหม่กันนะคะ งวดใหม่นะคะ อ่าเป็นเลขมีที่มาบนล่างก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เลขมีที่มาบนล่างสิบห้า สิบห้าชุดนะคะ อ่าดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ในการตัดสินใจในการซื้อ ตัวเลขเท่านั้นเนาะ งวดนี้นะคะเลขมีที่มาบนล่างสิบห้าชุดนี้นะคะ ได้ตัวเดิมทุกตัว เลยนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ เพียงแต่ว่าตัวเลขบางตัวอาจจะ แค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆนะคะ เอางวดนี้จะ ผ่านหรือไม่ผ่าน ก็อย่าว่ากันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพราะว่ามันได้ตัวเลขตัวเดิมทุกตัวเลยนะคะสิบห้าตัวนะคะ เอาไปเป็นแนวทางดูนะคะ แต่ว่าแนวทางเลขมีที่มาบนล่างแนวทางนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ ยังเข้าต่อเนื่องกันทุกงวดนะคะ ยังไม่มีงวดไหนที่หลุดนะคะก็ยังเข้ายังเดินดีต่อเนื่องกันทุกงวดค่ะ อ่ะดูเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เลขมีที่มาบนล่าง อ่า อย่างเราให้ติดบนห้าหกเจ็ดนะคะ สิบห้าชุด มันเยอะอ่ามันเยอะตัวไปนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ากลับตัวด้วยนี่ก็ บนก็สามสิบล่างก็สามสิบไปแล้วเนาะมันเยอะตัวนะคะ ก็เอาแนวทางเลขติดบนที่เราลงให้นะคะห้าหกเจ็ด ตัวไหนติดห้าติดหก ติดเจ็ดนะคะก็ แนะนำเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่าแนะนำให้ จับเล่นแต่ข้างบนอย่างเดียวก็ได้นะคะเนี่ยอย่างสี่ห้าสี่หก ห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะ เนี่ย มันก็ ยังสามารถที่จะตัดออกไปได้หลายตัวนะคะ เพราะว่าในนี้มันไม่มีเจ็ดเนาะมีแค่ห้ากับหกนะคะ เจ็ดไม่มีนะคะ แล้วก็เอาแนวทางชุดดับที่เราลงให้นะคะ เอามาตัดออกก็ได้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ ลองดูว่าตัวไหนที่มันตัดออกได้บ้างก็จะมีนี่ค่ะสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยตัดออกได้เลยนะคะ ได้แค่สี่เก้าเก้าสี่เนาะสำหรับดับบนล่างนะคะ ถ้าดับเอาอยู่เนาะสิบห้าชุดตัดสี่เก้าเก้าสี่ออกก็จะเหลือ สิบสี่ชุดแล้วนะคะ ดูแนวทางดับชุดที่สองตัดออกได้อีกไหม มีห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ได้ก็ตัดออกได้แค่สองคู่เท่านั้นคือสี่เก้ากับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ก็เหลืออีกสิบสาม ชุดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดทางบ้านที่มีแนวทางเลขดับ บนล่างเนาะก็ลองเอามาตัดสิบห้าชุดนี้ออกดูนะคะเลขมันจะได้เหลือน้อยคู่ลงเนาะ แล้วก็เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ นะ เลขที่ไม่น่าลงทุนที่เราลงให้ เฉพาะข้างบนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เลขไม่น่าลงทุนข้างบนเนี่ย เป็นแนวทางดับไปกับบนล่างได้อีกหนึ่งแนวทางค่ะ นะคะ เลขไม่น่าลงทุนหนึ่งปีก็หลุดไม่เกินสามครั้งนะคะเนี่ยอ่ะเราเราให้ห้าสี่เนาะ ห้าสี่มันดับตัวตรงนะคะตัวกลับมันสามารถที่จะเล่นได้คือสี่ห้า นะคะแต่ แนวทางเลขไม่น่าลงทุนข้างบนเนี่ยเอามาเป็นแนวทางเลขดับไปกลับบนล่างได้เช่นกัน ถ้า เลขไม่น่าลงทุนนี้ถ้ามันดับเอาอยู่ห้าสี่ นะคะเนี่ยห้าสี่สี่ห้า ก็ตัดออกได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ค่ะแล้วก็ ศูนย์เก้านะคะศูนย์เก้า ตัดออกได้อีก สี่หนึ่งค่ะตัดออกได้อีกนะคะ ตัดออกได้หลายตัวเลยนะคะ เก้าหก ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่เก้าหกได้อีก ตัดออกได้หลายตัวเลยค่ะนะคะห้าหกตัวแล้วนะคะตอนนี้ที่เราตัดออกนะคะ อ่ะดูเป็นแนวทางไปเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ งวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่า เราเองก็ไม่ทราบเช่นกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ แต่ถ้าสิบห้าชุดบนล่างที่เราลงให้ถ้ามี อ่าในนี้ ถูกก็ดีนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเราก็ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านถูกนะคะ เอาสำหรับคลิปแนวทางนี้ก็ ฝากแนวทางนะคะ ดับปักหลักนะคะ แล้วก็เลขมีที่มาบนล่างสิบห้าชุดนะคะเอาไปเป็นแนวทาง กันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ